วันนี้นะครับมาตีเหยื่อปลอมที่บ่อ70ไร่บางพลี เมื่อก่อนมามันจะรกมากเลยนะครับแต่ตอนนี้ว่าเขาแล้วก็เผาหญ้าตรงนี้นะ ก็ทำให้ดูดีขึ้น แล้วก็น่าตก เป็นทางนะครับวันนี้ก็มาตีเหยื่อปลอม นะเป็นบ่อที่ใหญ่ครับ10ไร่ บริเวณหน้านี้เป็นทิศตะวันตกตอนที่ผมเข้ามานะครับถังที่ผมเข้ามาเป็นทิศตะวันตก บริเวณบ่อก็แต่ก่อนรก นะแต่วันนี้เขาดายหญ้าออกนะครับก็เผา เห็นร่องรอยนะตรงนี้เหมาะครับ นะฮะสำหรับมีที่นั่งและมีที่วางเบ็ด ที่เขาปักไว้ก่อนหน้านี้นะ ตรงนั้นก็เป็นแอ่งที่น่าตกฮะมีที่ทำเลดี ปกติผมจะมาตกตรงนี้ ที่จอดรถตรงนู้นครับจอดรถได้นะสังเกตเห็น ก็เดินข้ามสะพานนี้มานะครับ นะฮะ บริเวณแนวนี้นะครับก็ตกได้ตลอดแนวนะครับ เห็นพวกเอาช็อกเกอร์ขึ้นมากิน เต็มเลยขึ้นตกไฟนะครับถ้าเราจะ ตั้งไฟก็ ย่างอะไรได้ถ้าเกิดตกได้นะครับ บริเวณนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมเคยมาตก นะ ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ก็ตกได้นะฮะ มีต้นมะขามเทศ แล้วก็เป็นบริเวณสามารถที่กางเต็นท์หรือว่า ทำเป็นที่พักเพลิงได้นะ บริเวณนั้นเดินเข้าไปก็เป็นที่ เขาดายออกแล้วก็เผานะฮะ บ่อ70ไร่ครับสังเกตว่าจะใหญ่มาก มีท่าลงเยอะครับ ครับยาวไปถึงโน่น น่าตกครับทริปนี้ถ้าเกิดว่าล่าไอช่อนก็ไม่น่าจะผิดหวังเพราะว่ามาทุกครั้งได้ทุกครั้งนะครับ ตรงนี้ หลังจากนั้นก็จอดรถตรงนี้ได้ครับจอดรถที่จอดรถที่ผมจะเดินออกไปนี่ครับเป็นที่จอดรถนะฮะ ทางเข้าตรงนี้จะค่อนข้างจะรกหน่อยนึง แต่ก็พอเดินได้นะครับ นะฮะที่จอดรถตรงนี้ ที่จอดรถโดยสาร นะฮะจอดรถได้สะดวกสบาย